ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้กะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับนายนุฟาร์มนะครับเด้อกะมีงัวมื้อนี้เป็นงัวท้องเน้นๆนะครับพี่น้องแล้วก็มีงัวแม่ลูกซื้อสองได้สามอยู่คู่หนึ่งนะครับเนาะ กะมาพ้อกันในเช้าวันพฤหัสบดีที่สิบสี่เดือนธันวานะครับเอาผู้ใดอยากได้งัวราคาเกษตรกรนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้กะมีมาให้เลือกชมหลายอยู่ครับพี่น้องครับ แล้วก็ปกติอยู่นี่ก็ต่อรองได้ส่ง ฟรีภาคอีสานทุกตัวนะครับเนาะอ่ะตัวใดสิถึกใจพี่น้องนะครับบุญชูก็จะพาไปชม พิกัดก็อยู่ที่บ้านโคกเจริญตำบลหนองกรุงศรี อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องเอา เพื่อว่าเสียเวลาครับเดี๋ยวจะพาไปชมวัวเร็วๆกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มีงัวมาฝากครับท้องแก่ๆก็มีมื้อนี้แปดเดือนเก้าเดือนพร้อมคลอดก็มีครับ
อืมก็
ซื้อสองได้สามก็มี
สองในสามก็ไม่เน้นๆเลยนะครับเนาะ
เอื้อยกับน้องก็มีครับสองได้สามคือกัน
เออนี่นะครับพี่น้องฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับผม ครับเบอร์โทรนะครับช่องทางการติดต่อครับ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก ห้า ไอ ดี ไลน์กับเบอร์เดียวกันครับผม
ครับ
เฟซบุ๊ก กับนายนุฟาร์มครับผมทักเข้ามาได้โทรมาหาได้ครับผม
อ่ะตัวแรกเอาตัวไหนครับ
นี่นี่ครับตัวท้องแปดเดือนครับ
อ่ะ เอาตัวตะนาเนี่ยแหละพี่น้องอันนี้ท้องแปดเดือนแล้วเด้อครับเด้อ
ครับ
ท้องแปดเดือนแล้วนะครับเนาะนี่ตัวนี้ท้องแปดเดือนไอ้เพิ่นท้องกับพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้ผสมโตครับ
อันนี้ทับโตมาเด้อครับพี่น้องท้องแปดเดือน
ครับ หูเพิ่นสีมีห้อยตีกิบตะหน่อยนะครับห้อยตีกิบมันเลยมันเลยบาดมันเลย
อ่ะ
แหวงว่าง่ายเนาะ
หูก็จะเป็นหูสอยเด้อครับพี่น้องครับอ่ะ
หูซอยครับเออหูซอย
ส้นสูงเท่าไหร่ครับนายหนูตัวนี้
ร้อยสามสิบบวกนะครับ
ร้อยสามสิบกว่าเด้อพี่น้องครับเอา ลูกตัวที่ใดก่อน
ลูกสองนี่นะครับ
ลูกประมาณลูกสองนี่แหละพี่น้องครับเอาผู้ใดหาแบบนี้อยู่นะครับเนาะอ้วนๆเตรียมกินน่องนะครับตัวนี้
แม่นครับ เตรียมกินน่องครับผู้หญิงเลี้ยงได้ครับผมเด็กน้อยเลี้ยงดีครับตัวนี้ใช่
เอ็ดเลี้ยงดีผู้ชายเลี้ยงดีนะครับพี่น้องครับเออ
ครับผม
ตัวนี้นายหนูเปิดเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
อ่ะสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอ่ะเบื้องมุมนี่ชัดๆบัดนี้ครับพี่น้อง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอ่าตำนี้มองตีกับสิมีเฉพาะหูมันมั้งเนาะ
แม่นครับอย่างอื่นบ่มีครับผม
อ่ะ อย่างอื่นพวกขาทกขาถอนอีอย่างนี้ก็บ่มีหยังหรอกครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะนมตุ่มนมติงกะ บ่น่าจะมีอย่างเนาะ
ครับงวดทุกตัวนี่เปลี่ยนเข้าให้เรียบร้อยครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ
อ่ะส่งฟรีให้ภาคอีสานนะครับเด้ออ่ะเบื้องด้านข้างด้านนี้ราคาอีกเถื่อครับ
ครับผม ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอ่ะเบื้องชัดๆแต่มันจะให้เบื้องอ่ะเล็บไกลๆนะครับเนาะ ดูเล็บไกลๆเอาเดินไปลูก ไปไปไปเดี๋ยวเทเบื้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ เดิน มาหามาทางนี้บ่นี่
เออว่าอย่างสั่นได้ไหม
นี่ เออนี่ด้านข้าง โอ้ท้องใหญ่เลยพี่น้องข้างนี่ลูกลูกมันอยู่ข้างพี่เรา
ไงครับ
นี่
แม่นครับมันโยมาทางนี้
มันอยู่มาทางนี้แล้วนะครับเนาะ อ่ะ อันนี้แค่เพียงเบอร์แรกนะครับเด้อ งัวมีมาแบบนี้สมมือเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
อยากได้กับมาเลือกเอาอยู่ที่นายนุฟาร์มราคาไหลงัวทองหลักสองนี่หลายนะครับเด้อ อ่ะนี่เบิ่งชัดๆ
มื้อนี้แม่ม่านมีแต่หลักสองทั้งนั้นเลยครับ
อ่ะงัวทองมีแต่หลักสองมาสั่นพี่น้องครับเอาตัวแรกตัวที่สองตัวใดครับ
นี่ครับ
อ่ะ
ตัว พุ่มพุ่ม
ตัวที่สองตัวนี้ก็หนาลึกดีนะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งทางนี้
หนาลึกขึ้นกันครับ
เบิ่งแบบอ่าสาวเดียวไปเลยพี่น้องเด้อ ดูสาวเดียวไปเลยนะครับเนาะ อ่ะตัวนี้เดี๋ยวผมช่วยไว้เบิ่งดีๆ แต่ละเบิ่งทางไหนจังสิเห็นพี่น้องอึ๊บ หันขางมาลูกเออ อ่ะ ตัวนี้ก็ลึกดีขึ้นกัน ตัวนี้นี่ท้องจักเดือนท้องก็พอได้ครับ
ตัวนี้ท้องห้าเดือนกับฮิวโก้ครับตัวนี้มีใบมีหลอดนะครับ
อ่ะตัวนี้ท้องหาเดือนกับฮิวโก้มีใบมีหลอดเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
นี่แหละตัวลึกๆนี่แหละพี่น้องครับอ่างๆเลยนะครับเนาะ อ่างๆเลย เออไอ้สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ก็สี่ร้อยสามสิบไปหาร้อยสามสิบห้านี่แหละครับ
ร้อยสามสิบไปหาร้อยสามสิบห้าเด้อครับเด้อพี่น้องครับเป็นว่าบดดีนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
เออนี่เดี๋ยวจะถามแล้วก็ให้เออเห็นข้างชัดแล้วพี่น้อง อ่ะตัวนี้นายนุเปิดเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยกันครับ
อ่ะสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยคือกันนะครับ
ครับ
นมกะบ่ติงหรอกครับพี่น้องเอ้าตำหนิบ่มีดอกสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยอันนี้ลูกตัวที่ไหนครับนี่
ครับผม ลูกตัวที่สามครับในท้อง
ประมาณตัวที่สามนะพี่น้องครับ อ่ะ
ครับผม
นี่ สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยงวดมีแต่หลักสองมาสั่น
มีแต่หลักสองครับบักง่ายๆกับรับสองกันครับ
งวดทอง เออ หลักสองกับพ่อที่มันตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะ
ครับผม
เออ นี่ เมืองไทยตื่นกล่องเป็นงัวบดเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะถ่ายเห็นบ่ได้ล่ะ อ่ะผมไปพาสิเบิ้งไทย ลองเขาตื่นกล่องซื่อๆเอาเบิ้งได้ขางก็ได้ดอกเป็นเป็นเครื่องดำเด้อพี่น้องครับ
ครับเครื่องดำครับ
เครื่องดำเออนี่เบิ้งชัดๆวันนี้ อ่ะนี่แหละเบอร์ที่สองนะครับเนาะ เล็บสั้นๆอยู่เด้อครับเด้อนี่ เล็บ มา นี่อ่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนเบิ้งตัวต่อไปเบิ้งชัดๆอีกที่หนึ่งนะครับเนาะเออนี่ อ่ะดูชัดๆสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยได้อพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะอ่ะเบอร์ที่สามครับ
ครับพี่ครับตัวง่ายๆทั้งท้ายพี่ครับ
อ่ะ ตัวที่สามกะเสียแปลวตัวยังไงเด้อครับพี่น้องครับตัวทางนี้ <coughs> ล้มพี่น้องล้มขัก ใส่ร้อยห้าสิบบ่เดี๋ยวเบิ่งกัน
นี่ครับนี่
โอ้ตัวขาวนวลนี่ตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้อง <coughs> นี่ นี่นะครับเด้อตัวขาวใหญ่นะครับเนาะ
ตัวนี้เป็นลูกกระทบครับผมท้องเจ็ดเดือน
เป็นลูก อ่ะไปลูกท้องเจ็ดเดือนแล้วพี่น้องครับตัวใหญ่
ครับท้องเจ็ดเดือนกับอาปาเช่ตัวนี้เป็นงัวยืนคอกเล็บจับเง่าเจ้าน้อยนะครับ
เออนี่นะครับเด้อใส่กับสี่ร้อยสี่สิบห้าได้อยู่หรอกครับผม
แม่นครับร้อยสี่สิบห้าครับ
อ่าร้อยสี่สิบห้านะครับเนาะ
สี่สิบห้าบวกอยู่ดอก
ร้อยสี่สิบห้าบวกบวก เออ นี่นะครับเด้อ ตัวนี้ท้องกับพอได้ก่อน
อาปาเช่ครับ
ท้องกับอ่าอาปาเช่นะครับพี่น้อง เอาพอไว้ขังท่านก็ได้ทั้งที่เห็นเออเห็นไหมข้างเออนี่ เออนี่นะครับอาปาเช่ตัวใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องครับท้องเจ็ดเดือนแล้วเนาะ
ครับผม
เจ็ดเดือนแล้วนะครับเด้อ ลูกที่เท่าไหร่ครับ
ลูกสองลูกสามเป็นนี่นะครับ
ประมาณลูกสองหรือลูกสามเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่ลูกสองหรือลูกสามนี่แหละครับผม อ่ะนี่หางอ่ะเบื้องไกลๆนะครับเนาะเราจะถามราคาให้นะครับเด้อ อ่าตัวนี้นายโนเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดยิบเก้าครับ
สองหมื่นเก้านะครับเนาะ
ครับผม
น่าเห็นไปพี่น้องครับ สองหมื่นเก้านะครับ เออนี่รูปร่างหน้าตาเพิ่น นะครับอ่ะสองหมื่นเก้า ตัวใหญ่เลยนะครับด้วยในราคาหลักสองนะครับเนาะ
ครับผมใหญ่ยาวครับ
อ่าเอาพอปล่อยเลยครับบัดนี้ เออเดินนี่สองหมื่นเก้าเดี๋ยวจะเบิ้งอีกข้างหนึ่งพี่น้อง นี่ นี่ตัวใหญ่ๆเจนเทินนี่แหละครับผมเป็นงัวอ่าขาวนวลๆนะครับเนาะตัวใหญ่ๆยาวๆเลยตัวนี้ หน้าตาเห็นชัดไป นี่ นะครับเบื้องแนวหลังเอานะครับเนาะ สองหมื่นเก้า นี่
ท้องแก่แล้วน้ำเดือนแล้ว
อ่ะ นี่นะครับ พร้อมกินน่องแล้ว
ครับผม
อ่ะ ตำหนิมีตรงไหนบ้างครับบ่มีเนาะ
บ่มีครับมีแต่ว่าเล็บยาวนะครับ
เออตำหนิไม่มีนะครับก็ที่เล็บกะตั้งแต่งเอาได้พี่น้องครับเล็บก็ได้เนาะ
ครับผมมันย่างไปย่างมาเดี๋ยวมันก็หลุดออกครับเดี๋ยวมันก็เหียนเข้าเหียนเข้าดอก
เออ นี่ ปล่อยเลยบัดนี้อ่ะ นี่แหละครับพี่น้องครับ อ่ะ ตัวใหญ่อีกตัว ตัวต่อไปครับผม
นี่ครับใกล้ๆนี่ครับ
อ่ะเบื้องตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นอ่างัวโบดได้พี่น้องวันนี้เป็นแดงอ่างัวแดงโบดนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะใส่กับที่ร้อยสามสิบห้าบวกบวก
ตัวนี้ ครับตัวนี้ท้องสี่เดือนกับเลดบอยครับผม
อ่ะตัวนี้ท้องกับเลดบอยนะครับด้วยพี่น้องครับเลดบอย
สี่เดือนครับเป็นลูกตัวที่สองครับผม
สี่เดือนเป็นลูกที่สองด้วยพี่น้องครับร้อยสามสิบห้าบวกนะครับตัวนี้เนาะ
ครับผม
อ่ะนี่หูสั่นขอบหูดำๆเลย ตัวนี้ อ่ะนี่ เออนี่หน้าตานะครับขาดำนะครับ อ่ะ นี่เออเดี๋ยวเทปเบื้องข้างนี่ ลูกตัวที่สองตัวนี้นายนุเปิดเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
อ่ะตัวนี้ก็ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยพี่น้องครับมีแต่สองหมื่นกว่าอีหลีตัวนี้หัวทองเนี่ย
ครับมีแต่สองหมื่นกว่าครับ
เออสองหมื่นกว่า อ่ะตัวนี้ไอ้แข้งขาดำบดดีเลยนะครับเด้อ
ครับผม
อ่ะตำหนิไม่มี อ่ะผู้ใดหางวย ราคาเบาๆอยู่มากพี่น้องครับอยู่ นายโนฟาร์มส่งฟรีไม่มีมัดจำครับผม
ครับผมเก็บเงินปลายทางครับพี่น้อง
เก็บปลายทาง
เห็นงัวแล้วค่อยจ่ายครับผม
เดี๋ยวเบื้องอีกข้างหนึ่งครับ เออเดินเดินนี่นะครับข้างนี้มันนี่มีสองได้สามที่เด็ดจะได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวจังเบื้องกัน นี่แหละสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยเนาะมักตัวไหนก็
ครับผม
มาเลือกเอานะครับผมบ่ติงดอก อ่ะเมืองมุมนี่
ตัวนี้ก็เครื่องดำสนิทครับบดดีอยู่
เครื่องดำสนิทเครื่องบดเอา เบื้องมุมกว้างน้ำครับอันนี้นี่แหละ อ่ะมักแบบไหนเมาครับอันนี้เบอร์ที่ไหนล่ะบัวเบอร์ที่สี่บ่
ตัวนี้เบอร์ที่สี่ครับ
เบอร์ที่สี่นะครับพี่น้องครับอ่ะ นี่ อ่ะเอาไปจอดเลยครับวันนี้ เล็บตัวนี้ไว้ยาวด้วยครับพี่น้องครับ เออ อ่ะเบอร์สี่สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยเช่นกัน ตัวที่ห้าตัวต่อไปตัวใดครับ
ครับผมครับตัวสีตาลสุกครับ
อ่ะมีสีบักตาลสุกอีกนะครับเด้อยึดหน้าคอกเดี๋ยวมันชุดสิพาไปเบิ้งตัวนี้ก็ใส่ใหญ่คือกันนะครับพี่น้อง อ่ะ ตัวใหญ่ๆเลยอันนี้คือว่าชุดใหม่นะครับเด้อ
ชุด
งัวมาใหม่
ชุดไม้ครับผม
เออ สีบักตาลสุกตัวนี้ใส่ร้อยสี่สิบกว่านะครับเนาะ
ครับผม
ร้อยสี่สิบกว่าตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้องสี่เดือนกับทศพลครับ
ตัวนี้ท้องสี่เดือนเด้อพี่น้องครับกับทศพลเนาะ
ครับตัวนี้เบอร์ห้าครับผม
เบอร์ที่ห้าเป็นงัวสีบักตาลตัวนี้หูสั่นนะครับพี่น้องครับ
ครับผมลูกตัวที่สองในท้องคือกันครับ
หูสั่นลูกตัวที่สองอยู่ในท้องนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะลูกตัวที่สองในท้องเดี๋ยวให้พ่อแดงจุงให้เบิ้งทายยางนะครับเนาะเออนี่ เออ
ตัวนี้ประกันลูกสวยนะครับตัวนี้ลูกงามๆครับผม
ตัวนี้ประกันให้ลูกสีสวยนะครับเนาะ นี่นะครับเด้ออ่ะเบิ้งทายยาง อ่ะ นี่ เออนี่เบิ้งทั้งไทยดำดีนะครับ เออ เอาไว้ใส่มานิดนึงพอป่ะนี่เราจะถามราคาให้เบิ้งนะครับเอา ตัวนี้นี่นายหนูเปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดยิบเก้าห้าร้อยครับ
ยี่สิบเก้าห้าร้อยนะครับเนาะสองหมื่นเก้าห้าร้อยนะครับเด้อ ตัวนี้หูสั่นนะครับเนาะเออเอาปล่อยเลยครับ เออยี่สิบเก้าห้าร้อย อ่ะ นี่ เล็บ อ่ะสั้นๆนี่นะครับผม เออ จากเบื้องตัวต่อไปนะครับสองหมื่นเก้าห้าร้อยนะครับเด้อตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง
ครับตัวนี้ใหญ่หนาดีครับ
ตัวนี้ใหญ่นะครับเนาะ เดี๋ยวจะเบิ้งชัดๆเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับเนาะ นี่สองหมื่นเก้าห้าร้อยเบื้องมุมนี่ครับผม อ่ะ นี่ เออ เดี๋ยวจะเบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับ เออ อ่ะนี่ สองหมื่นเก้าห้าร้อยพี่น้องครับ อ่ะนี่ หาเบอร์แล้วครับผมเบอร์ต่อไปครับผม
เบอร์ที่หกครับตัวนี้ครับ
เบอร์ที่หก อ่ะเราจะพาเบิ้งตัวนี้นะครับเด้อ ตัวนี้ก็ใส่ ร้อยสามสิบ
ตัวนี้ท้องสี่เดือนกับช็อกโกแลตครับผม
ท้องสี่เดือนกับช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้อง
เป็นลูกตัวที่สองในท้องเหมือนกันครับผม
เป็นลูกตัวที่สองอยู่ในท้องกับช็อกโกแลตสี่เดือนนะครับเนาะ
ครับผม
สูงกะเกือบเกือบร้อยสี่สิบเลยพี่น้องตัวนี้ร้อยสามสิบห้าบวกบวกนะครับเนาะ เอออ่ะนี่ อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งไล่ครับทางนี้ เดี๋ยวนะเออเอาพอไว้ข้าง เออเดี๋ยวนี่ท่านกันเออ นี่ ลูกลูกที่สองก็นะครับเนาะ
แม่นครับลูกสอง
ลูกที่สองทองช็อกโกแลตสี่เดือน
ครับผม
อ่า ตัวนี้นั้นหนูเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดยิบเก้าห้าร้อยขึ้นครับ
สองหมื่นเก้าห้าร้อยมีแต่สองหมื่นกว่าหมดนะครับเรื่องงัวทอง
แม่นครับ
ในคลิปนี้ทายมานะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเบื้องไกลๆครับ นี่
แม่ม่านหกเบอร์นี่สองหมื่นกว่าเบิดครับ
แข้งขาคอขา อ่ะ หูสั่นๆอ่ะเบิ้งอีกครั้งนึงครับพ่อบัดนี้
ครับตัวนี้สีงามตัวนี้
เออ สีสวยๆนะครับเนาะเออไปอีก อ่ะเบิ้งข้างด้านนี้ชัดๆไปพี่น้องอ่ะ นี่แหละ อ่ะตัวใหญ่เด้อครับเด้อตัวจริงนี่พี่น้องนี่เบิ้งถ่ายยืน อ่ะสองหมื่นเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเด้อครับเด้อตัวนี้พี่น้องครับอ่ะท้องกับช็อกโกแลตประมาณสี่เดือนนะครับนะ
ครับผม
พวกนมตุ่มนมติงบ่มีปัญหาครับนี่ อ่ะนี่เบื้องหน้าตาชัดๆ อืม อ่ะกะงามพ่อเลี้ยงสุโตละพี่น้องครับ นี่ราคาเบาๆให้เลยนะครับนะบักแบบใดเมื่อเล็กเอา นี่ นี่นอนหลับวันนี้แม่ลูกแม่ลูกกับพี่กับน้องนะครับพี่น้องวันนี้
ครับมามาแม่ลูกเด้อบัดนี้
อ่ะเดี๋ยวสิภาพแม่ลูกนะครับเนาะ
ซื้อสองได้สามครับ
เออซื้อสองได้สามเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกขึ้นนะครับเนาะ ลูกตัวเมียโอ้ลูกตัวใหญ่เติบอยู่ตัวนี้เออในด้านลูกมาทางนี้ครับ
แม่นครับ
อ่ะ แม่ก็ใส่ร้อยสี่สิบ กัวนะครับเนาะยาวพร้อมนะครับเด้ออันนี้แม่ท้องแล้วนะครับเนาะ
แม่น
เออให้เป็นไรลูกมาทางนี้เออโอเคลูกจักเดือนละครับ
ลูกเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนลูกพอได้ครับนี่
ตัวนี้บ่ฮู้ครับบ่มีใบครับ
บ่ฮู้บ่ฮู้พอได้ครับเด้อแต่ว่าตัวหนาลึกดีอยู่งามอยู่บัดนี้แม่ท้องกับพ่อได้ครับ
แม่ท้องวีโก้สองล้านสี่เดือนครับ
แม่ท้องวิโก้สองล้านสี่เดือนแล้วเด้อพี่น้องครับ
ครับเป็นงัวลูกแรกลูกสองในท้องครับผม
เป็นงัวลูกแรกลูกที่สองแล้วก็แดงโบดดีนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะคู่นี่ นี่โบดดีนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะนี่แหละตัวแม่
เลี้ยมตัวดีทั้งแม่ทั้งแม่ทั้งลูกนะ
อ่ะนี่ตัวงามดีอยู่เดี๋ยวให้ให้ดูแลลูกมาทั้งพี่เออ เออโอเคแม่โอเคแล้ว ลูกไม่นิดนึงครับลูกขยับมาอีกนิดนึง อ่ะ เออ แต่ที่ถามราคาให้นะครับเด้อ อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวให้ได้มุมสวยๆกันพี่น้อง อึ๊บอ่ะลูกก็ที่ร้อยสามสิบกว่าแล้วล่ะพี่น้องครับ
แม่นครับลูกสิร้อยสามสิบแล้วล่ะ
เออ อ่ะ
โอ้แม่หนาดีครับ
แม่หนาดีนะครับเด้อเอาพอปล่อยแม่มันได้ก็ได้ครับเดี๋ยวให้มันยางธรรมชาติอ่ะเบื้องแผ่นหลังนะครับเนาะนี่เออเดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับเนาะ อ่ะ นี่ อ่ะคุณนี่นะเราเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดห้าสิบสามครับ
ห้าหมื่นสามนะครับเด้อซื้อสองได้สามนะครับเนาะ
ครับผม
ซื้อสองได้สามนะครับเด้ออ่ะนี่
ไป
นะครับนี่เออ
ใจพี่น้องเห็นลูกเพิ่นเนอลูกเพิ่นงามอยู่นี่
เห็นลูกชัดๆเทียบกันนะครับอ่านี่เด้อห้าหมื่นสามอ่ะนี่แหละครับ ห้าหมื่นสามเบิ้งเอานี่ ชัดๆเลย ตัวใหญ่ๆแม่กังหางใหญ่ดีอยู่
ครับ
อ่ะนี่
ท้ายกว้างดีขนาดได้แม่มัน
ถ่ายกว้างดีนะครับเนาะ นี่จะน้ำเบิ้งลูกนะครับ อ่ะ นี่ เอากับพ่ออยู่ดอกพี่น้องครับห้าหมื่นสาม เล็บบ่มีปัญหานะครับเด้อ
ครับผม
อ่ะเล็บไม่มีปัญหานี่แม่ตัวบักยาวด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งมุมนี่เนาะ
บรรทัดหลังตรงดีครับแม่งาม
พอเอาเลยล่ะครับ อ่ะแล้วหลังตรงยาวพร้อมนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่หูกับบ่ได้ยาวนะครับหูสั่นพี่น้องเอา พอเอาไปเลี้ยงนะครับเนาะอยากได้คู่ใดมาเลือกเอาพี่น้องครับเออเบิ้งมุมนี่มาเนี่ย เออ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งอีกคู่หนึ่งเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นพี่กับน้องว่าสั้นเหรอพี่น้อง
พี่กับน้องครับเปิดใส่กันเลยครับมาทำกัน
ตัวตัวตัวพีนี่ท้องเนาะ
ตัวพี่นี่ท้องวันที่สิบห้าสิครบเก้าเดือนครับ
ตัวไหนตัวพีครับ
นี่ครับ
ตัวนี้ตัวพีเนาะตัวท้องอ้วนๆท้องกับพ่อได้ครับพีคนนี้
เป็นพี่เป็นสาวท้องแรกครับ ท้องกับพริกแดงครับ
ท้องกับพริกแดงใกล้สิคลอดแล้ว
ใกล้จะคลอดแล้วครับ
สูงกับสี่ร้อยเท่าไหร่สามสิบเท่าไหร่ ร้อยสามสิบห้าเนาะลูกแม่เพิ่นอันนี้น้องสาวเพิ่นอายุจักเดือนหรอครับ
อันนี้อายุปีกว่าครับผม
อันนี้ปีกลัวนะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
ปีกลัวๆนะครับเนาะ
ครับ
อันนั้นก็ถือว่าได้สี่สิบไปเลยเรียกว่าลึกดี
แมนลึกดีครับน้องสาวกับเพิ่นว่าลูกพริกแดงมันบ่มีใบ
อ่ะ อ่ะตัวนี้นะครับเด้อลูกพริกแดงบ่มีใบนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวหนาตัวลึกอยู่นะครับพี่น้องครับ
คันคันมันมันขึ้นพี่น้องผสมเลยครับเพราะอันขึ้นเทื่อนึงแล้วตัวนี้
อ่ะ นี่นะครับเด้อตัวนี้ หนาลึกดีไอ้เย่เย่นี่ท้องกับพ่อได้ก่อน
เอื้อยกระท้องพริกแดงครับ
ท้องพริกแดงเออนี่
ครับ
เอ้ยก็ท้องพริกแดงสูงสำคัญแหละพี่น้องครับคู่นี้กับสองได้สามคือกันนะครับเด้อเป็น
ครับผม แม่นครับ
พี่กับน้อง
พี่กับน้องครับ
อ่ะ
พี่ก็เป็นสาวท้องแรกด้วยครับ
นี่เด้อ พี่กับท้องแรก
อ่าท้องแรก
เอาคู่นี้นะโนเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดห้าสิบเจ็ดครับ
คู่นี้หาหมื่นเจ็ดนะครับเด้อย่างหนาเลยครับนี่
ครับ
หาหมื่นเจ็ดอ่ะลูกนี่ย่างเอ้ยน้องนี่ย่างหนาเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
นี่น้องนี่ย่างหนาเลยนะครับเนาะ อ่า ห้าสิบเจ็ด อ่ะนี่เห็นชัดปะ อึ๊บ นี่นี่เบิ้งเบิ้งเงาหางของ อ่า พี่สาวเพื่อน อ่ะนี่คู่นี้ อ่ะเบิ้งเอาพี่น้องครับคู่นี้แหละ ย่างเด็ดเลยนะครับเนาะ อ่ะ อ่ะปล่อยเลยก็ได้ครับเออนี่เอาเบิ้งมุ้งไกลๆกว้างๆสองคู่ที่เด็ดนี่ยกชุดไปเลยพี่น้องครับซื้อสี่ได้หกคุณตัวนี้
แม่นครับ
เอออ่ะอยากได้แบบนี้อ่ะเบิ้งคู่นี่สี่ได้หก อันนี้ห้าสิบเท่าไหร่ปะห้าสิบสาม
ห้าสิบห้าสิบสามกับห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบสามหันแสนนิดๆครับพี่น้อง
ครับผมแสนนิดๆครับ
อ่ะตัวเอาได้แสนนิดๆนะครับเนาะนี่ซื้อสี่ได้หก อ่ะมาเลือกมาชมเอาวันนี้มีที่เด็ด
ครับผม
ของนายนุฟาร์มก็น่าจะไม่ให้แค่นี้นะครับคลิปนี้
แค่นี้ครับมือนี้อ่าแปดเบอร์ครับผม
แปดเบอร์ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ